ติดตามด้วย
จะได้ไลฟ์ สดเลยใช่ไหม
อุ้ย
ให้ย่าหนิงหน่อยป้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะได้
ไว
แตน
แล้ว
มากย่าหนิง
ให้ย่าหนิง
ดีใจ
ได้
หน่อย
จังเลย
แล้วแหละ ขยันถ่ายคลิป
ย่าหนิงก็ขยันถ่ายคลิปด้วยค่ะ
เออ
ใช่
วันนั้นจริงๆป้าก็จะไม่ค่อยลงคลิป
จ้า
นี่คือคำแนะนำดีๆจากป้าแตน
ป้าก็ยังมาลงคลิปหลายมือแล้วค่ะมือคลิปสั่งมโนนี่เขาจะลงอยู่
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ถ่ายไปเขาจะลงอยู่ยังล่ะ
เอ อ
ถ้าจ่ายลงบนเลยก็เลยไม่ลงดอกก็ได้
เป็นหยังคืออยากให้ไทยบ้านกกอกเฮ็ด YouTube นำป้าแตน
แม่มันก็กอก
มี ป้าแตนมีอะไรแนะนำ
มันก็กอกรู้สึกจะมีเยอะนะมีช่องไหนบ้าง
ป้าแตน
จ้ะ
แนะนำให้มีรายได้
มีอันนี้สาบานสาปานกกอกมีเบนซ์กกอกมีย่าอาชีกกอกมีอาชีแฟมิลี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มี
โอ้ยไม่ได้กินโอ้ยไม่ได้ผู้ใหญ่นิ่ม
ปาย กกอก
ปายกกอก
กกอก
ผู้ใหญ่นิ่มกกอก
ผู้ใหญ่นิ่มกกอก
ค่ะ
มีป้ารองสหายลุงพล
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็สาววันกกอก
สาวันกกอก
บ่าวต้อยกก
บ่าว
บ่าว
อก
ต้อยกกอก
ต้อยกกอก
บ่าวทิ้งกกอก
แล้วก็ลั่นทมกกอก
ป้าถอนกกอกแล้วก็
ลั่นทม
ลั่นทม
กกอก
อันก็มีกันเหรอ
มี
อ๋อเหรอลั่นทมกกอก
แต่เขาก็เลิกไป
ค่ะ
มีมาต่อย
แล้วมั้ง
ชาแนล
มาต่อยชา
มา
Channel
แนล
โอ้ยมาบ่าวต้อยกกอกอันนั้นน่ะ
มาเอา
มา
อ่า
แล้ว
ต่อยก็มีมาต่อยก็มีมีโจ้กกอกอุ้ย
ที่คนที่กกอก
ค่ะโจ้กกอก
เยอะนะเนี่ยมีใครยังไม่นึกถึงอีกเนี่ย
เริ่มเข้ามานะคะ
ค่ะ
จะ 20 แล้ว
ป้าเพิ่มแล้วรอเพิ่นทักมา ขึ้นแล้ว รับเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นแล้วเนาะ รับเลยบอกโอ
เออ
ค่ะ
เคโอเคโอเค
ค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันที่ว่า
เนาะ
ต่อไปทีมงานยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์บ้านกกอกนี่ก็เยอะมากมีป้าหนิงด้วยเนาะมีป้าหนิงด้วย
อ่า
เฉพาะแค่ชาวบ้านกกอกเนี่ย ประมาณ ตอนนี้15รายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ร้านนี้15
บ้านกกตูมทีนี้
ก็เยอะมากเยอะมากรวมกันนี่ประมาณก็เยอะเยอะเหมือนกันก็ทุกคนก็คือ
เออ
อยากให้ทุกคนมีรายได้ ว่าตรงนี้มันเป็น ตอนแรกป้ารู้มาจาก ใครเนาะ
อยากให้ทุกคนมีรายได้ค่ะ
นัทชิวหรือพี่เป้หรือใครที่มาช่วงนั้นน่ะที่มาบอกแนะนำป้าให้ทำยูทูบเบอร์เขาบอกว่า มันจะเป็นรายได้ให้เราต่อไปถึงเราจะไม่มีอาชีพอะไรเราก็จะมีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแหละก็ถ่าย
ค่ะ
เขาจะเรียกว่า มันเป็นคอนเทนต์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ให้จริงๆยูทูบเบอร์จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เท่าๆกันหมดหรืออะไรนะมันอยู่ที่ว่า
ความขยัน
ความสามารถของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน คอนเทนต์แต่ละคนหรือว่าความนึกคิดอะไรของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่าให้แน่นเจ้าของให้ออกว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดแต่อย่างชาวบ้านเราก็ทำอะไรเป็นไม่มาก
อืมใช
ค่ะ
ใช่ไม่เป็นเลย
ตั่ดต่อหรืออะไรหรือว่าทำอะไรแบบนี้ไม่เป็นไม่มากเหมือนกับเราเราก็ลงคลิปธรรมดาไปก่อนแล้วเราค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ไม่เป็น
ค่ะ
ใช่
ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆสำหรับคนที่ทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่ารายได้เสริมจากการเกษ
ค่ะ
ตรกรเกษตรกรรมก็ได้
ใช่
อ่าใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ก็
อ่า
อยากให้ทุกคนมีรายได้นะอันนี้ความหวังดีจริงๆแต่ถ้าใครจะมองเป็นอย่างอื่นแล้วก็
อืม
ปล่อยเขาแต่ว่าสำหรับคนที่มองว่าในสิ่งที่ป้า
เปิดใจ
ที่เราทำกันอยู่เนี่ย เปิดใจยอมรับแล้วถ้าเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยทำเถอะค่ะ
เติมไม่ได้คลิปบอก
เพราะว่าถ้าเรามันเกิดอะไรขึ้นกับเราไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นอ่ะ
ฮอนไม่ดังจะซื้อนั่นละ
ให้เราคิดว่า สิ่งที่เราทำนี่มันสำหรับตัวเราอ่ะเป็นรายได้ให้เราค่าใช้จ่ายครอบครัว ถ้าทำได้มันผ่านได้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันดีน่ะ
อืม
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคิดว่าดีนะคิดว่า
อืม ดี
ค่ะ
ดี
อย่างน้อยก็มีเงินเดือนน่ะถึงจะไม่มากแต่มันเป็น
ใช่เพราะเรา เออ
แต่ถ้าทำดีมันอาจจะได้เยอะก็ได้
อืม
ทำไม่ดีเลยอย่างน้อยมันก็ได้แค่เงินเดือนก็5,000 6,000 10,000อะไรเงี้ยมันก็คือเงินเดือนน่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ต้อง
ก็คือเงินจากความสามารถของเราใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเราไม่ต้องไปทำงานในกรุงเทพในเมืองเลยเรานั่งอยู่บ้านอยู่แถวบ้านหรือว่าทำคอนเทนต์ตัวเองเนี่ยก็ได้แล้วเราไม่ต้องไปไกลแบบ
นี่มีโอกาสที่ดีของเราเนาะ
อย่างอื่น ใช่มันเป็นโอกาสที่ดี
ก็เป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งให้กับชาวสวนชาวไร่
ใช่ ใช่
บ้านเราเนาะ
ค่ะ
ยังไม่เบนโอเคไหม
เฮาไปกวนมันก็
อืม
เบนโอเคค่ะเบนไม่ได้คิดอะไร
ยังเอ็ดได้ด้วยเนาะ
นี่
ใช่
เบนเปิดใจค่ะ
เป็น
ปานก็โอเคอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคือรู้สึกว่า
ยิ่งอยากมีรายได้เนาะ
ค่ะ
ป้าแตนให้ความรู้กับพวกเรา
คือเราจริงๆอ่ะเริ่มจากว่าจากป้าทำครั้งแรกเลยเนี่ยตอนแรกป้าก็ไม่เชื่อว่ามันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังถามเขามีคนดูแลแต่ก่อนก็มีนัทชิวมีอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำก็บอกว่า
ค่ะ มีโค้ชแนะนำนะคะ
ป้าลองทำดูแล้วมันได้จริงเราก็คือยังไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้กินได้อะไรมาก็
อืม
อ่า
อ้าวมันได้จริงๆ
ดีใจใช่ไหมคะ
อืม
ถึงจะไม่มาก
เป็นเงินหมายถึงว่าเป็นรายได้ก้อนแรก
อืม
ใช่มันไม่มาก
เนาะ
มีไม่มากแต่
ด้วยความสามารถของเรา
มันไม่มากนะ
ไม่มาก
ใช่ไหมคะ
บางคนก็อย่างชาวบ้านเรานี่ก็10,000
แต่ก็เป็นอาชีพ
20,000อย่างเงี้ยเดือนนึงอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
มันก็มีอาชีพแล้วก็
มันก็เหมือนกับเงินเดือนเรา
ดีใจแล้วเออ
ยิ่งกว่าเราไปทำงานเงินเดือนอีกอ่ะ ชาวบ้านไม่มีการศึกษาสูงๆอ่ะมีแค่แบบ
เออ
ประถมมัธยมเล็กๆอ่ะแล้วเราชาวไร่ชาวนาเนี่ยตื่นเช้ามากระดำนาขุดมัน
เออเออ แล้วมีเงินเดือน ขนาดเดือนละ 5,000 เรายังโอเคแล้วเนาะ
กรีดยาง ใช่เดือน5,000แล้วก็โอเค
ถือว่าได้เยอะนะ
เออเพราะว่าเราได้
5,000
ซึ่งทุกคนมีโทรศัพท์อยู่แล้วเราคิดว่า
อืม
ค่ะก็จะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์
ถึง ใช่ถึง
ใช่
จะไม่เก่งไม่อะไรนะแต่ค่อยๆฝึกไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เพราะว่ายูทูบเบอร์ที่บ้านเขาก็สอนให้อ่ะ
ค่ะ
ทุกคนมีน้ำใจสอนให้คนที่เขาไม่รู้
ใช่
ใช่
ใช่สอนให้
ค่ะ
สอน
ทำให้สมัครให้ด้วย
ใช่มันเป็นประโยชน์มากๆ
เออ
ดัน
เลย
ค่ะ
ให้ด้วยอีก
ใช่
งานให้ด้วย
ค่ะ
เขาดีจริงๆ
ก็ ทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้
อืม
ดีใจตรงนั้น
ค่ะป้าก็
จ้ะ
ด้วยเนาะ
ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ
จ้ะ นี่คือป้า
ก็ขอบคุณป้าแตนนะคะที่
แตนขอบคุณป้าแตนมาก
ให้คำแนะนำดีๆกับ
จ้า
ที่ให้คำแนะนำ
ยูทูบเบอร์ช่องใหม่ของกกอกเนาะขอบคุณค่ะป้าแตน
ให้ จ้าจ้าจ้า จ้า
จ้า
ขอบคุณที่ให้คำแนะนำเราที่ช่วยบอกเรา
เอาก็เสียไว้ที่บ้านดิ
เอา วันเนี้ยเผื่อกัน
จ้าจ้า
ทำได้ทุกอย่าง
แค่นี้นะคะสวัสดีค่
น้ำลายแตกสวยๆอีกแล้ว
ไม่ได้คิดมึงเลย
ะกดไลค์กดแชร์กด